ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันศุกร์ทำโดยศักดิ์จัมโบ้ บุคลิกและนิสัย เป็นคนฉลาดมีเสน่ห์และพูดเก่ง ใครอยู่ใกล้มักสบายใจ รักสวยรักงาม แต่งตัวดีมีรสนิยม ใจอ่อนกับความรัก มักทุ่มเทกับความสัมพันธ์ ชอบความสะดวกสบาย หรูหรา และสิ่งที่ทำให้ชีวิตดูดี การงาน เหมาะกับงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่น ศิลปะ ดนตรี การออกแบบ งานบันเทิง การเจรจาติดต่อ มีดวงผู้ใหญ่เมตตา มักมีคนช่วยเหลือให้ก้าวหน้า แต่บางครั้งใจอ่อนไปหน่อย อาจทำให้ลังเลหรือตัดสินใจช้า การเงิน การเงินขึ้นลงตามอารมณ์ ใช้จ่ายเก่ง ชอบของดี ของหรู มีโชคด้านทรัพย์สินและความอุดมสมบูรณ์ หากรู้จักวางแผน จะเก็บเงินได้มาก ความรัก มีเสน่ห์มาก มีคนเข้าหาไม่ขาด เป็นคนโรแมนติก ขี้อ้อน แต่บางครั้งรักจริงจังจนเกินไป ควรเลือกคู่ที่มีความมั่นคงและจริงใจ ไม่เช่นนั้นอาจเจอความรักที่ทำให้เหนื่อย สิ่งที่ควรระวัง ความใจอ่อนและการใช้เงินฟุ่มเฟือย ความลังเลใจทำให้พลาดโอกาสดีๆ ระวังคนเข้ามาเพราะผลประโยชน์ ไม่ใช่ความจริงใจ เสริมดวง ควรบูชาพระศุกร์หรือพระราหูทรงครุฑหรือสวดมนต์บทบูชาพระศุกร์ สีมงคลคือ ชมพู ฟ้า ขาว อัญมณีเสริมดวงคือ เพชร พลอยสีขาว โรสควอตซ์ การทำบุญที่ดีคือ บริจาคช่วยเหลือผู้ป่วย เด็กกำพร้า และสัตว์จรจรัส